ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น performance นะคะในของกลุ่มการเงิน LHFG ของเรานะคะในครึ่งแรกของปีนะคะโดย ภาพนี้นะคะแสดงถึงการ contribute รายได้นะคะจากบริษัทแต่ละ entity นะคะโดยในครึ่งแรกของปีเนี่ยรายได้รวมนะคะของกลุ่มการเงินเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.1 พันล้านนะคะหลักๆก็เป็นการ contribute มาจากแบงก์ธุรกิจแบงก์นะคะประมาณ 87% แล้วก็บริษัทลูกอีกประมาณ 4.5% ค่ะส่วนกำไรสุทธินะคะในครึ่งแรกของปีนะคะของทั้งกลุ่มการเงินนะคะอยู่ที่891 ล้านนะคะโดยภาพกำไรนะคะลดลงนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนเนี่ยลดลงไปประมาณ 25% ก็เนื่องมาจากว่าเป็นการลดลงของรายได้ ที่เกี่ยวข้องกับสภาวะของตลาดทุนนะคะพวก investment income ต่างๆนะคะที่อย่างที่เรียนว่าสภาวะตลาดในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างชะลอนะคะในครึ่งแรกของปีนะคะแต่ท่านจะเห็นได้ว่ารายได้ที่เป็นรายได้หลักนะคะไม่ว่าจะเป็นรายได้ดอกเบี้ยรายได้ค่าธรรมเนียมนะคะก็ยังเพิ่มขึ้นโดยรวมโดยเกณฑ์ดีอยู่นะคะประมาณ 3% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ภาพกำไรที่891ล้านนะคะทำให้ ROA และ ROE ของทั้งกลุ่มการเงินนะคะอยู่ที่ 0.57% และ 4.95% ตามลำดับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ Key Performance ของทั้งกลุ่มการเงินนะคะ ค่ะเรามาดูในแต่ละ entity นะคะโดยในธุรกิจธนาคารใน LH Bank ของเรานะคะภาพ journey ในครึ่งแรกของปีนะคะของธนาคารของเราเนี่ยอย่างที่ท่านดร.สุวัฒน์ได้เรียนก็คือเศรษฐกิจค่อนข้างชะลอนะคะแล้วก็ ภาพรวมสินเชื่อของทั้งระบบเนี่ยครึ่งปีแรกนี่แทบไม่โตเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยก็พยายามที่จะเติบโตใน segment ที่เราถนัดนะคะโดยภาพรวมสินเชื่อในครึ่งแรกของปีนี้ของเรานะคะเติบโต 1.8% นะคะเมื่อเทียบกับสิ้นปีนะคะโดยหลักๆนะคะก็เป็นการเติบโตของธุรกิจสินเชื่อจากไต้หวันนะคะปีนี้เติบโตดีค่ะครึ่งแรกนี่เติบโตถึง 31% นะคะแล้วก็เช่นกันกับสินเชื่อรายย่อยนะคะแล้วก็สินเชื่อธุรกิจต่างๆนะคะซึ่งเป็น sector ที่เราถนัดก็เติบโตค่อนข้างดีประมาณ 2-5% นะคะในครึ่งแรกของปีนี้ค่ะ NIM นะคะค่อนข้างที่จะชะลอนะคะอยู่ที่ 2.36 นะคะเนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยที่มีเทรนด์ที่สูงขึ้นมาจนถึงในช่วง second half ของปีก่อนเนี่ยก็ เป็นสภาวะที่กดดันตัว cost of fund ของธุรกิจแบงก์โดยเฉพาะกลุ่มแบงก์ขนาดเล็กเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าในครึ่งแรกของปีนี้ตามงบการเงินที่ประกาศออกมาเนี่ย NIM ไม่ค่อยดีนะคะ อย่างไรก็ตามในเรื่องของรายได้ค่าธรรมเนียมนะคะจะ รายได้ค่าธรรมเนียมในส่วนที่เป็น loan related เนี่ยอาจจะชะลอนะคะแต่ว่าเราค่ะก็พยายามที่จะขยายรายได้ไปยังธุรกิจอื่นอย่างเช่นรายได้ค่าธรรมเนียมจาก mutual fund นะคะแล้วก็ธุรกิจ trade finance นะคะก็ยังเติบโตได้ดีรวมไปถึงรายได้จาก FX income นะคะในปีนี้เราก็ทำได้ค่อนข้างดีค่ะ สำหรับภาพกลยุทธ์ที่เราดำเนินมาในครึ่งแรกของปีนะคะ เราก็พยายามที่จะ ใช้วิธีบริหารจัดการในการเติบโตของอัตราดอกเบี้ย สุทธิหรือ NIM นะคะโดยการ manage ใน part ของ yield เนี่ยเราพยายามที่จะไป segment ที่ได้ yield ที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของ cost of fund เนี่ยถึงแม้เราจะมีความท้าทายเรื่อง cost ของตัว เงินฝากประเภท TD นะคะแต่เราก็พยายามที่จะ compensate โดยการเพิ่มสัดส่วนของ เงินฝากประเภท CASA มากขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะอย่างที่เรียนว่าเราก็พยายามที่จะเติบโตใน segment ที่เราถนัดนะคะโดยสินเชื่อบ้านเนี่ยเราก็เติบโตค่อนข้างดีมาต่อเนื่องนะคะรวมไปถึงเราใช้ประโยชน์จากเครือข่ายของบริษัทแม่ของเราหรือ CTBC นะคะแล้วก็การนำเสนอ Product แล้วก็การเข้าถึงลูกค้าผ่านช่องทางดิจิทัลนะคะนอกจากนี้ค่ะเราก็ยังสนับสนุนการเป็นการธนาคารเพื่อความยั่งยืนนะคะโดยเรามีการสร้าง partnership ในการที่จะให้สินเชื่อ ESG นะคะโดยเราเองเนี่ยเป็น ที่ปรึกษาด้านการเงินด้วยนะคะนอกจากนี้เรามีการลงทุนนะคะในส่วนของ Green Bond นะคะปีนี้ค่ะก็ลงทุนเพิ่มขึ้นถึง 43% นะคะนอกจากนี้นะคะในภาพของอันดับความน่าเชื่อถือนะคะในปีนี้ค่ะเราได้รับการจัดอันดับCredit Rating นะคะโดย Tris Rating และ Fitch Rating อยู่ที่อันดับ Triple A นะคะโดย Tris นะคะแล้วก็AA บวกโดย Fitch Rating ค่ะก็เป็นการสะท้อนศักยภาพขององค์กรนี้ค่ะเราอาจจะมีความท้าทายในเรื่องของตัว Cost of Fund นะคะทำให้ NIM ของเราเนี่ยก็ลดลงมาอยู่ที่ระดับ 2.36% ค่ะ ส่วนในภาพของสินเชื่อนะคะอย่างที่เรียนว่าปีนี้ครึ่งแรกของปีสินเชื่ออาจจะชะลอนะคะแต่ก็ยังเป็น percentage ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของระบบนะคะแล้วก็ในภาพ 12 เดือนย้อนหลังนะคะ year on year เนี่ยเราก็เติบโตประมาณเกือบ 9% แล้วก็เฉลี่ย 5 ปีที่ผ่านมาก็เฉลี่ยเติบโตถึงปีละประมาณ 12% นะคะโดย segment ที่เติบโตดีนะคะก็จะมีทั้งสินเชื่อรายย่อยแล้วก็สินเชื่อธุรกิจก็ถือว่าเติบโตดีค่ะ ค่ะภาพนี้นะคะแสดงถึงโครงสร้างพอร์ตสินเชื่อของเรานะคะโดยในครึ่งแรกของปีนะคะพอร์ตสินเชื่อของเราก็อย่างที่พี่ๆนะคะเห็นนะคะเราก็มีการพยายาม diversify พอร์ตนะคะไม่ให้กระจุกตัวอยู่ใน segment ใดมากเกินไปนะคะก็เป็นสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันแล้วก็โดยเฉพาะสินเชื่อประเภทรายย่อยแล้วก็สินเชื่อไต้หวันก็มีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนด้านของเงินฝากนะคะเราก็พยายามที่จะ drive เงินฝากเพื่อเสริมสภาพคล่อง ให้ล้อไปกับการเติบโตของสินเชื่อนะคะและนอกจากนี้นะคะเราก็ในภาพด้านล่างนะคะเราก็พยายามที่จะขยายฐานเงินฝากสินเชื่อขอโทษค่ะเงินฝากลูกค้ารายย่อยนะคะจากในช่วงก่อนนี้ที่ต่ำ 50% แต่ปัจจุบันนะคะ เงินฝากรายย่อยของเรานี่ก็อยู่ที่สัดส่วนถึง 60% ค่ะ ส่วนภาพนี้แสดงถึงคุณภาพของสินเชื่อและการตั้งสำรองนะคะของธนาคารของเรานะคะโดยในครึ่งแรกของปีนะคะหลังจากที่ปีนี้ค่ะเป็นเราได้หมดในเรื่องของมาตรการพักชำระหนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ผ่านวิกฤตโควิดต่างๆมาแล้วนะคะเราก็ได้มีการพิจารณาแล้วก็เห็นว่าการตั้งสำรองของเรานะคะในช่วงปีโควิดนะคะช่วงนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะสูงและเพียงพอแล้วนะคะเราเลยมีการลดการสำรองลงนะคะในครึ่งแรกของปีนะคะลดลงประมาณ 14% แต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณภาพเราก็ยังมั่นใจว่าคุณภาพสินเชื่อเราก็ยังสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะคะโดยเรามี ratio ตัว NPL coverage ratio นะคะหรือเงินสำรองต่อ NPL เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะคะอยู่ที่ประมาณ 188% ซึ่งก็ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของระบบที่อยู่ที่ประมาณ 180% ค่ะในเรื่องของรายได้ค่าธรรมเนียมนะคะอย่างที่เรียนว่าในปีนี้นะคะสินเชื่ออาจจะชะลอนะทำให้รายได้ค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องนี่ก็อาจจะชะลอลงไปแต่ว่าเราพยายามเพิ่มสัดส่วนในส่วนของรายได้ค่าธรรมเนียมส่วนอื่นนะคะโดยเฉพาะ Mutual Fund นะคะปีนี้ก็เติบโตดีค่ะประมาณเกือบๆ 20% นะคะรวมไปถึงรายได้ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับธุรกิจ Trade Finance พวก FX Income อย่างเงี้ยค่ะก็ถือได้ว่ามีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นค่ะถือว่าเติบโตดีในปีนี้ค่ะ ส่วนภาพในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะการภาพ operating expense ของแบงก์เรานะคะก็เพิ่มขึ้นไปตามการขยายธุรกิจนะคะโดยภาพรวมครึ่งแรกของปีก็เพิ่มขึ้นประมาณ 6% นะคะก็เป็นการรองรับการเสริมสร้างบริการนะคะการขยายธุรกิจแล้วก็หลักๆก็เป็นการเพิ่มขึ้นของส่วนของการพัฒนาบุคลากรแล้วก็การพัฒนาระบบ IT ค่ะ ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ Key Financial Results ของแบงก์นะคะอย่างที่เรียนว่า ธนาคารกำไรของธนาคารนะคะในครึ่งแรกของปีลดลงมา 10% แต่อย่างที่เรียนว่าก็เป็นการลดลงของรายได้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนนะคะแต่ว่ารายได้หลักๆก็ยังถือว่าเติบโตดีค่ะประมาณ 3% นะคะโดยด้านขวามือนะคะสะท้อนถึงคุณภาพของสินเชื่อของแบงก์เรานะคะก็ยังอยู่ในตัว NPL ratio เนี่ยอยู่ที่ 3.0% อยู่ในกรอบที่เราวางไว้แล้วก็ยังค่อนข้างใกล้เคียงกับระบบนะคะตัว coverage ratio อย่างที่เรียนคือ 188% ก็ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของระบบเช่นกันค่ะและในเรื่องของความเพียงพอของเงินกองทุนนะคะตัว BIS ratio และ Tier 1 เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะโดยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 15.2% และ 13.1% ตามลำดับนะในขณะที่ภาพรวมของ system เนี่ยก็ค่อนข้างทรงๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นperformance ของ บริษัทจัดการกองทุน LH Fund ของเราในครึ่งแรกของปีนะคะตัว LH Fund ของเราเนี่ยก็ถือได้ว่า manage ยังได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับสิ้นปีนะคะโดยภาพรวมนะคะ Asset Under Management นะคะอยู่ที่ประมาณ 84,000 ล้านนะคะก็ถือว่ายังเติบโตอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม Mutual Fund ตัวกอง FIF นะคะกองที่ไปลงทุนในต่างประเทศแสวงหาตลาดใหม่ๆนะคะรวมไปถึงกอง REIT ก็เติบโตดีนะคะในปีนี้โดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมนะคะธุรกิจเพื่อการค้าปลีกนะคะซึ่งก็ได้อานิสงส์จากการที่การท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มกลับมาฟื้นตัวนะคะนอกจากนี้ค่ะในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วก็ตัว private fund ถือว่าปีนี้ก็ยังเติบโตทำได้ดีค่ะ ดังนั้นนะคะในส่วนของ performance นะคะกำไรสุทธิของ LH Fund ในครึ่งแรกของปีนะคะก็เพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะประมาณเกือบๆ 7% ค่ะ และกลยุทธ์ที่ทาง LH Fund นะคะก็จะดำเนินไปนะคะในครึ่งปีหลังนะคะก็จะเป็นการโฟกัสนะคะการขยายฐานลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้า private fund นะคะลูกค้าสถาบันรวมไปถึงลูกค้ากลุ่ม Ultra High Net Worth นะคะก็เราก็พยายามที่จะขยายไปโฟกัสที่ลูกค้ากลุ่มนี้มากขึ้นค่ะ ค่ะและในส่วนของธุรกิจหลักทรัพย์นะคะตัว LH Securities ของเรานะคะที่พี่ๆนะคะทราบกันว่าตลาดทุนบ้านเราในครึ่งแรกของปีอาจจะไม่ค่อยดีนะคะตัว turnover หรือการซื้อขายในตลาดบ้านเราเนี่ย drop ลงไปประมาณ 23% นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะก็อาจจะเป็นภาพที่สะท้อนตัวรายได้ของ LH Securities เนี่ยก็ลดลงไปประมาณ 46% นะคะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ compensate โดยรายได้ส่วนของ การสินเชื่อที่ให้กู้เพื่อการลงทุนในหลักทรัพย์หรือ Margin Loan นะคะแล้วก็การให้บริการด้านการเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินแล้วก็การทำFA ต่างๆนะคะ ซึ่งอย่างที่เรียนพี่ๆนะคะว่า ในภาพของตัว Set Index เนี่ย ในครึ่งแรกของปีนี้ค่อยดีนะคะ drop ลงไปถึง 8% แล้วก็สะท้อน performance ของ industry นะคะของธุรกิจหลักทรัพย์นะคะในไตรมาสแรกนี่ก็ลดลงไปกำไรลดลงถึง 20% นะคะจากรายได้ตัว brokerage revenue เนี่ยที่ drop ลงไปถึงประมาณ 30% เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นความท้าทายของธุรกิจหลักทรัพย์ของเรานะคะซึ่งเราเองนี่ก็พยายามที่จะมีการปรับกลยุทธ์นะคะโดยในครึ่งหลังปีนะคะทาง LH Securities นะคะก็อาจจะ มีการนะคะปรับ รูปแบบของสาขาให้เป็นการลดต้นทุนนะคะการสาขาเพื่อเป็นสาขาที่เป็น work from home มากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของการขยายฐานลูกค้าเนี่ยเราก็ support ลูกค้าทั้งหมดนะคะโดยเครื่องไม้เครื่องมือของเราอย่างครบวงจรนะคะโดยเฉพาะลูกค้าประเภท next generation คือกลุ่มผู้นักลงทุนใหม่ๆนะคะในกลุ่มของ mass แล้วก็ mass affluent ก็จะเป็น segment ที่เราจะขยายไปนะคะนอกจากนี้ค่ะในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีเราก็พยายามพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็การพัฒนาตัว Market Maker Program นะคะ โดยการเป็นการร่วมพัฒนาร่วมกับบริษัทแม่ของเราหรือ CTBC นะคะเพื่อที่จะ support ธุรกิจกองทุนก็เป็นภาพโดยรวมของธุรกิจหลักทรัพย์ที่เราจะดำเนินในครึ่งหลังของปีค่ะ
Financial ทางการเงินเนี่ยเราอาจจะค่อนข้างจะลดลงนะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่เราบอกว่ามันไม่ได้โตนักนะแต่อะไรก็ตามเนี่ยเราคิดว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยเศรษฐกิจมันจะกลับมา recover นะครับในเรื่องของ ธุรกิจ performance ของธนาคารเนี่ยมันก็จะดีขึ้น นะครับทีนี้ถ้ามาดูในครึ่งปีแรกเนี่ยเราทำอะไรไปแล้วบ้างในเชิงกลยุทธ์นะครับเรายังมองว่าถึงแม้ว่า financial เนี่ยมันลดลงแต่ว่าในเชิงกลยุทธ์เนี่ยเราก็ยัง มุ่งไปยัง target ที่เราแผนไว้ นะครับเรื่องของหลักๆนะครับเรื่องหลักๆที่เราจะทำในที่เราทำไปแล้วในครึ่งปีแรกคือในเรื่องของการขยายพอร์ตในเรื่องของการพยายามที่ขยายพอร์ตในเรื่องของการเติบโตในกลุ่มที่เป็น higher yield นะครับในกลุ่ม SME นะครับซึ่งเรารู้ว่า SME มันมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับเราคิดว่าแต่อย่างไรก็ตามเรามองว่า SME เนี่ยมัน contribute ให้ GDP ของประเทศไทยเนี่ยเกือบ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไอ้การขยายภาค sector ตรงนี้นะครับมันก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับทีนี้วิธีการที่เราจะไปเนี่ยเราคงไม่ได้ไป SME across the board นะครับเราก็จะเน้นในกลุ่มอุตสาหกรรม SME ที่มีศักยภาพนะครับกลุ่มพวกนี้นะครับเช่นกลุ่มพวกอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มพวก transport logistics อะไรพวกนี้นะครับเรามองว่ามันมีศักยภาพที่จะโตได้แล้วมันก็ให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับธนาคารก็จะเริ่มมีการที่จะ initiative ที่จะปรับพอร์ตไปจากตรงนั้นนะครับในปีที่ผ่านมาเราเพิ่งเริ่มในการ launch pilot นะครับ product นะครับโปรแกรมในกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็อันนี้อยู่ระหว่างในเรื่องของการ run pilot โปรแกรมอยู่นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เราทำนะครับเรื่องของการลดต้นทุนนะครับเรามองว่ามันมีความจำเป็นเพราะว่าเราเห็นว่าไอ้ loan ไม่ได้ growth มากนะครับ industry นะครับเพราะฉะนั้นการลดต้นทุนของธนาคารเนี่ยมีความจำเป็นโดยเฉพาะต้นทุนที่ต่ำของธนาคารนะครับเรื่องของ CASA นะครับเราก็มีการ ขยายเติบโตในตัว CASA ที่มาจากกลุ่มธุรกิจนะครับตัว Biz Saving เนี่ยเราก็ทำค่อนข้างได้ดีนะอย่างที่นำเสนอไปนะครับอันนี้ก็ยังอยู่ใน in line ที่เราจะทำตรงนี้อยู่ นะครับเรื่องของการขยายตัวในกลุ่มที่เป็น strategic segment ของเรานะครับทางขวามือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติบโต Home Loan เนี่ยนะครับเราก็โต 15% year on year นะครับค่อนข้างเติบโตได้ดีนะครับแล้วเราก็ record เป็น all time high แล้วนะครับ high ของธนาคารเลยในเรื่องของ balance sheet ที่ outstanding ที่มาจาก Home Loan เนี่ยก็สูงสุดของธนาคารติดต่อกันมาหลายไตรมาสแล้ว นะครับซึ่งตรงนี้เวลาเราไปเราก็คงไปในกลุ่มที่มัน high quality นะครับใน segment ที่เป็น high quality ด้วย นะครับ เรื่องของการขยายตัวในกลุ่มธุรกิจไต้หวันนะครับก็จะมาพร้อมกับตัว Trade Finance อันนี้เติบโตได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโตเกือบ 10% นะครับแล้วธุรกรรม Trade Finance ที่ support กลุ่มไต้หวันเนี่ยก็โตตามไปด้วยนะ 24% ตรงนี้ทำได้ดีนะ in line กับสิ่งที่เราคิดว่าเรามีการ support จากแม่แล้วก็เราเก่งในเรื่องนี้ นะครับส่วนดิจิทัลที่เรา plan ว่าเราจะขยายฐานลูกค้าดิจิทัลเนี่ยเราก็ยังไปได้ดีนะโตเกือบ 20% year on year ในเรื่องของดิจิทัลฐานลูกค้าในส่วนดิจิทัลอันนี้คือสิ่งที่เรา achieve นะครับในครึ่งปีแรก เราก็จะมีการ launch fully launch ตัว SME นะครับ product ของเรานะครับซึ่งมันจะ cover กลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมที่เรามองว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ยังไปได้อยู่ในเศรษฐกิจไทยนะครับก็จะมีเริ่มทยอย launch มาในครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็แผนไว้ว่าจะมีสัก 3-4 อุตสาหกรรมที่เราจะ support นะครับเราโตแบบค่อยๆไปนะครับโฟกัสใน specific industry คงไม่ไปทั้งหมด นะครับเรื่องของการ support กลุ่มเราเห็นเทรนด์แล้วล่ะว่าเทคโนโลยีกำลังมานะครับการ investment จากบริษัท global technology ที่มาลงมาในไทยนะครับที่ได้ยินข่าวไม่ว่าจะเป็น Microsoft อะไรต่างๆใน Google AWS ต่างๆ Amazon พวกนี้นะครับมันก็ลงมาในโดยเฉพาะกลุ่มไต้หวันก็มีเหมือนกันนะครับกลุ่มพวกนี้จะมาลงทุนในไทยค่อนข้างเยอะนะครับเราก็อยากจะเป็น ธนาคารที่ให้สนับสนุนในเรื่องทางการเงินกับกลุ่มตรงนี้นะครับในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data Center หรือเทคโนโลยีต่างๆอะไรพวกนี้นะครับเราก็อยากจะทำนะครับเรื่อง Trade Finance นะครับเราทำได้ค่อนข้างดีนะครับที่ครึ่งปีหลังเราก็จะ keep momentum ตรงนี้ นะครับเรื่องของการไปที่ Home Loan นะครับเราคิดว่าน่าจะโตได้อีกนะครับไปในกลุ่มที่เป็น segment ที่เราคิดว่ามัน High Quality นะครับ Medium Income Up กลุ่มพวกนี้นะครับยังมี opportunity ในการเติบโตนะครับโดยเฉพาะเราเองเนี่ยเป็น มีพันธมิตรที่เป็น developer เนี่ยหลายรายตัวนี้มันจะช่วย support ให้เราเนี่ย take advantage ตรงนี้นะครับเติบโตในกลุ่มที่เป็น home loan ซึ่งมันให้ higher yield กว่ากลุ่มที่เป็น corporate นะครับเพราะสุดท้ายเรื่อง sustainability อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ มันเป็นเทรนด์แล้วก็มันเราเห็นแนวโน้มของเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยนะครับมันมุ่งไปทางนี้เยอะเราเองก็ build capability ตรงนี้อยากจะ support ไอ้เรื่องของการช่วยลูกค้าในการ transition ไปยัง green economy นะครับสิ่งที่เราเคยทำเราตอนนี้เราทำเนี่ยเราก็มี partner นะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันไฟฟ้านะครับเรื่อง Muskie หรือแม้แต่บริษัท AB ซึ่งเป็น partnership กับเราเนี่ยนะครับมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการประเมินในเรื่อง carbon emission นะครับในเรื่องของ advisory นะครับให้กับลูกค้าในการที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพลดต้นทุนพลังงานนะครับเรามี partnership กันอยู่เราก็จะ keep ไอตัว business ตรงนี้นะครับ ongoing ในครึ่งปีหลังนะครับเป็น sector อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับไอ้พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆ Green Energy Biotech Semiconductor นะครับ Data Warehouse Robotics พวกนี้อันนี้เรามองว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังจะเข้ามาในประเทศ กลุ่มพวกนี้เนี่ยธนาคารก็จะ build capability ในการเข้าไป support นะครับ โดยกลุ่มพวกนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะโตก็คือเราจะโตในกลุ่มที่เป็น global supply chain เป็นหลักนะครับเน้นการปล่อย supply chain นะครับจาก global มายัง local company นะครับ support SME ที่โตในกลุ่ม global tech นะครับสุดท้ายเราก็จะไปเรื่องของไอ้พวก green tech ต่างๆ พวกไอ้ climate tech ต่างๆพวกนี้เราเห็นเทรนด์มันค่อนข้างมีเข้ามาเนี่ยเราก็อยากจะ build capability เข้ามา support กลุ่มพวกนี้นะครับ อันนี้คือภาพใน